สวัสดีค่ะ เวลาคุมอาหารเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าต้องคลีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเห็นผลลัพธ์ไวที่สุดนะคะ แต่พอในความเป็นจริงเนี่ยพอเราเริ่มคุมอาหารแล้วเราก็จะหลุดค่ะ แล้วก็เราทำได้แค่ สองถึงสาม วันเท่านั้นนะคะ ก็จะทำให้เราตะบะแตก แล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกผิดกับตัวเองได้ค่ะ ฉะนั้นนะคะ วันนี้ดาวก็เลยจะมาแชร์ สาม เคล็ดลับค่ะ ที่จะ cheat meal ยังไงให้ไม่อ้วนขึ้น แล้วก็ cheat meal ยังไงให้ไม่รู้สึกผิดค่ะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ดาวใช้กับตัวเอง แล้วก็ที่ทำให้ดาวสามารถคงรูปร่างที่ฟิตแล้วก็สวยอยู่ได้ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไป cheat meal กันเนี่ย ก็เดี๋ยวจะทำการสั่งอาหารจาก foodpanda ก่อนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดาวจะหลุดค่ะ เพราะว่าเป็นวันเกิดดาวพอดีเลยนะคะ เหมาะเจาะมาก เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันก่อนค่ะ
ตอนนี้ foodpanda เขากำลังจัดเทศกาลอาหารจานด่วน ลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่งไวครอบคลุมหลายจังหวัดทั่วประเทศ และยังมีหลากหลายเมนูอาหารและร้านอาหารให้เลือกด้วยค่ะหลังจากที่เรากดเลือกเมนูเรียบร้อยนะคะ ก็อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดที่ดาวใส่ไว้ให้ในแคปชั่นด้วยค่ะ กดตกลงนะคะ แค่นี้เนี่ยเราก็รอรับความอร่อยอยู่ที่บ้านได้แล้วค่ะ
โห น่าอร่อยมากเลยนะคะ ตอนนี้ของมาถึงครบแล้วค่ะ ทุกคนจะเห็นว่ามันเยอะมากนะคะ แต่ก่อนที่เราจะกินกันเนี่ย เดี๋ยวเราจะแชร์ สาม เคล็ดลับค่ะ ที่จะกินยังไงให้มันไม่อ้วนนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือเราต้องมีสติในการกินนะคะ อย่าคิดว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายค่ะ เราไม่จำเป็นต้องกินทุกอย่างให้หมดนะคะ ค่อยๆกินแล้วก็มีสติในการกินค่ะ และถ้าหากว่าเราอิ่มแล้วนะคะ ให้เราหยุดกินทันที อย่า กินกินกินแบบว่าเราไม่ได้คิดนะคะ พอเราไม่ได้คิดเนี่ยเราก็จะกินไวแล้วก็กินมากเกินกว่าที่ร่างกายต้องการนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยอ้วนขึ้นได้แบบที่ไม่ทันตั้งตัวค่ะ แล้วก็เวลาที่เรากินนะคะ อย่ารู้สึกผิดค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้กินทั้งหมดนี้นะคะ เราไม่อ้วนขึ้นแน่นอน เพราะปกติแล้วเนี่ยเราก็คุมอาหาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราหลุดไปเนี่ยก็จะไม่ทำให้เราอ้วนขึ้นนะคะ เพียงแค่ออกกำลังกายเพิ่มเติมแค่นั้นเองค่ะ
ข้อสองก็คือถ้าเราอยากหลุดหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ ให้เรากินทีละอย่างละนิดค่ะ เพื่อให้เราหายอยากนะคะ อย่างอันเนี้ยที่ดาวสั่งมาดาวก็จะไม่กินทั้งหมดนะคะ เราจะให้เพื่อนๆเนี่ยมากินด้วยกันด้วย เราจะได้แชร์กัน แล้วก็เราได้กินหลายอย่างในครั้งเดียวด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยหลุดได้อย่างมีความสุขได้กินหลากหลาย แล้วก็ไม่อ้วนขึ้นแน่นอน เพราะเรากินแค่อย่างละนิดเท่านั้นนะคะและข้อสุดท้ายค่ะก็คือลดแคลอรี่ในมื้ออื่นลงค่ะ อย่างในวันนี้นะคะ ดาวจะหลุดช่วงกลางวันนะคะ เราก็จะคิดว่าตอนเช้าเนี่ยเราอาจจะไม่กินข้าวเช้าเลยอาจจะข้ามไป หรือว่าในตอนเย็นเราอาจจะกินน้อยลง หรือถ้าไม่หิวเนี่ยก็จะไม่กินเลยค่ะ เพื่อให้แคลอรี่รวมทั้งวันเนี่ยมันไม่เกินต่อความต้องการของเราในวันนั้นค่ะ ถ้าถ้าเราทำแบบนี้แล้วก็ plan ไว้ล่วงหน้าเนี่ยเวลาเรากินเราก็จะไม่อ้วนขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการ cheat meal ยังไงให้ไม่อ้วนขึ้นก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมในวันที่ cheat meal ถ้าอยากกินของอร่อยๆนะคะ อย่าลืมสั่งกับทาง foodpanda ค่ะ เพราะตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นที่คุ้มมากๆเลย แล้วก็ส่วนโค้ดส่วนลดเนี่ยดาวใส่ไว้ในแคปชั่นให้แล้วนะคะ เดี๋ยวดาวขอตัวทานทุกอย่างตรงนี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย